ได้เป็นทหารแล้ว จะถึงกองอำนวยการ
เฮ้ย นี่คือการปล้น ของมีค่าอะไรเอาออกมาวางไว้แล้วก็ไปซะ กูจะได้ไม่ต้องฆ่ามึง
น่ารักอ่ะ ทำอะไรจะเป่ายิงฉุบเหรอพี่ มานี่
จะฆ่ามึง นี่คือการปล้น เอาตังค์ออกมา ไม่งั้นมึงตาย
อืมน่ารักอ่ะ ตะมูตะมิมาก
เอาเอาตังค์มา
เท่าไหร่เอากี่บาท
ไม่มีเท่าไหร่เอาไหมหมด
ไม่มีเอาที่ไหนไปให้ล่ะ
มีเท่าไหร่เอาหมด
<laughs> น่ารักจะทำอะไรเนี่ยจะปล้นเหรอเนี่ย
ใช่
โจรที่ไหนก็ปล้นกันแบบนี้แล้วไม่น่ากลัวเลย แสดงว่า เพิ่งออกปล้นครั้งแรกปะเนี่ย
แล้วมึงคนโดนปล้นที่ไหนมาชมกูน่ารัก
ก็จริงๆเนี่ยเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นเขาเรียกว่า อ่าคอมเมนต์น่ะ
อืม
เป็นโจรใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะคอมเมนต์ให้ฟังว่ามันไม่น่ากลัวมันไม่ดุดันน่ะ แล้วก็รีวิวให้ฟัง
ถ้าโดนปล้นแล้วมาชมแบบนี้กูขอบล็อกนะ
เออจริงๆแต่จะเป็นโจรใช่ไหมล่ะคือต่อจากวันเนี้ยเนี่ยออกไปเนี่ย ก็คือจะไปใช้ชีวิตมีอาชีพเป็นโจรต่อ
ไปตลอดชีวิต
อ่ะมันก็ต้องฝึกฝนมันก็ต้องซ้อมไงเป็นโจรยังไงให้ ให้ปล้นได้เยอะๆอ่ะ
มันก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไร
เอามานี่มาเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง
หมายถึงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโจรให้ดู
เป็นโจรให้ดู
ใช่เดี๋ยวสอนเป็นโจรให้ทำให้ดู
เปิดคอร์สเหรอเปิดคอร์ส
อืมไม่เป็นไรสอนฟรี
อ่า
นะตั้งใจดูแล้วกันถ้าจะหากว่าจะเป็นโจรเนี่ย
เออ ขอบใจมาก
เพราะว่าเป็นโจรเฮ้ยอยู่นี่ เงินเนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มี
ห้าร้อยเนี่ยมาเลย
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มี
เดินออกมา นี่ไง จะไม่มีได้ไงเนี่ย
ไม่มีเลยเอาไปเอาไปเอาไป
เร็ว มีอะไรอีกของมีค่าเอามาให้หมดเลย
ไม่มี ไม่มีแล้ว
มี
ไม่มี
นี่กางเกงทองเนี่ยทองเนี่ย เอามา
เอากางเกงทองไป
โหนี่รวยเนี่ยขนาดกางเกงเนี่ยสีทองเลย ดี เอามาอีก
ไม่มี
ใส่ทำไมสองสามตัวกางเกงอ่ะถอดเลย
ไม่ ไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ใส่เกงใน
เฮ้ยบอกให้ถอดก็ถอดสิ
เอ้าถอดจะเห็นในกางเกงหมดสิ
มานี่มานี่ จะถอยไปทำไมแกกลัวอะไรน่ะ
มันจะไปทำไมตรงสว่างโล่งๆแล้ว
สว่างไม่สว่างมันไม่มีผลอะไรหรอกนะ
ขอ
ยืนขึ้น
ไม่มีผล
บอกให้ยืนขึ้น ยืนนี่มันตัวตรงๆสิวะ
ไม่ได้เป็นหมอนรองดู
อ๋อเป็นเส้นประสาททับหมอนรองกระดูกเหรอ
ปวดหลังอ่ะ
<laughs> มาดิ เห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นโจรต้องอย่างนี้มันขึงขังแข็งแรงอย่างนี้อะไรยืนอะไรเดี๋ยวตัดนิ้วขาดเลย ยื่นมืออะไร
เอาเก่ง
อ๋ออ่าอ่าเอาไปใส่นะ เร็วเร็ว เออใส่ให้มันเรียบร้อยแล้วจะถอดมาทำไมในกางเกงนะ
อ้าวก็จะเอาอ่ะ
เร็วๆสิว่าทำยังไงมันว่องไวหน่อย
โอ้ ยรู้แล้วนะรู้แล้ว
เออเป็นโจรนี่ ต้องรีบปล้นรีบหนีเร็วๆ
ก็มันกัดตะเข็บอยู่ เอาไปมันผิดด้านอีก
เออ หาแบบนี้เร็วๆเร็วๆเร็วเอ้ย
ไม่เหมือนเดิมเลย
แล้วจะเอาหัวออกทางไหนเรา
จำทางเข้าไม่ได้เนี่ย
สวมสวม
มาเปิด จี พี เอส
ไม่ต้องเปิดได้แค่สวมกางเกงไม่ต้องเปิด จี พี เอส ด้วยเออสวมจากข้างล่างนี่ มีกี่ขาก็สวมไป
ก็มีแค่สองขาเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยหรือยัง อ่ะใส่แล้วตรง มีเยี่ยมตอนมายังไม่มีเลย
เหมือนได้กางเกงตัวใหม่อ่ะ เห็นไหมกลายเป็นเอี่ยมเลย
เยี่ยม เออ ดีเหมือนกันนี่นี่จะเป็นโจรแต่ซื่อเหลือเกิน
ถึงจะเป็นโจรแต่หัวก็ ออกสไตลิสต์นะ
แหมเป็น ทำไมเรียนนี่นี่มาไง
อ่าใช่
เฮ้ยอย่ามาน้องเรื่องนะ
ว้ากลัวแล้วเอาไปเลย
ไม่ต้องแล้วจะเอามาทำไมเรามีเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเงินอยู่ที่ฉันแล้วเป็นโจรเนี่ยมันต้องเสียงดังเอ้ยดุดัน
เออ
เหยื่อก็จะได้กลัวเราเห็นไหม
เออน่าเออน่ากลัวอยู่
นี่จำไปใช้เลย
โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วใช้ได้ผลเดี๋ยวกลับมาเรียนใหม่นะ
อืม
เอามามา
ไปเอาไปใช้เดี๋ยว
ขอ
ฉันเนี่ย สอนให้อ่ะไปคืนไป แล้วก็
อันนี้ค่าเราเราเรียนเหรอ
อ่ะมันติดมือมา
นี่โจรจริงหรือโจร อะไรเนี่ย
ฉันทำให้ดูเฉยๆไม่ได้เป็นโจร
แค่สอนก็เอาจริงด้วย
<laughs> จำได้แล้วใช่ไหมจำได้แล้วใช่ไหม
มือนี่ก็ตะขอ แม็กก็แน่นแน่นแล้วดึงหลุดง่ายจัง
<laughs> อืม
เอามามา
เอามาอะไรเอาอะไร
จะเอาดาบไปปล้น
เจ้าดาบไปทำอะไร
เอาไปปล้น
แล้วจะปล้นใคร
ปล้นแกอ่ะ
จะปล้นฉัน
ใช่
ฮะแกคิดเหรอว่าแกจะได้ปล้นฉันน่ะ
โอ๊ย ไม่เอาแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้วครับ
ฉันไม่ได้ปล้นแต่ว่าฉันจะจับแกนะไปติดคุก
ไม่เอา
เพราะว่าฉันกำลังจะไปสมัครเป็นทหาร
ไม่เอา
และฉันจะจับแกไปติดคุกก่อนเลยเพราะว่าแกเป็นโจรเนี่ย
ไม่เอา
ก็ต้องเลิกเป็นโจร
เลิกก็ได้
ดีเลิกเป็นโจรเลยแล้วไปเป็นทหารกับฉัน
ได้
ที่มาปล้นเนี่ยเขาอยากได้เงินใช่ไหมดีเลยไปเป็นทหารในตอนนี้ชัยปุระเนี่ยกำลังรับสมัครทหารจำนวนมาก
ใช่จ้ะ เออ
และเราเป็นวัยรุ่นเหมือนกันเนี่ยไปสมัครเป็นทหารเขามีเงินเดือนให้
โอ้มีเงินเดือนให้
เออแกจะได้ไม่ต้องไปเป็นโจรปล้นคนนู้นคนนี้เขาไง
อ๋อนี่ก็น่าสนใจ
แล้วก็ติดคุกจนได้
โอเค
ตกลงว่า
ตกลงว่าไป
เป็นทหาร
เป็นทหารร้อย
นะจับมือสาบานเป็นเพื่อนกัน
จ้า
ฉันชื่อว่าวายุ
ครับ
แกชื่ออะไร
อัครเทวี
อืม
ใช่ชื่อดุน
คุณเป็นคนที่ไหนเนี่ย เออไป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 ถ้างั้นเดี๋ยวไปสมัครเป็นทหารกัน
ชื่อดุน จ้ะ
ดีเออดีมีเพื่อนแล้ว มันติดอะไรวะให้ดุน
ไป
เฮ้ย
ยังไงเราจะเต้นลีลาดไงอะไรเนี่ย
อะไร มันติดอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเนี่ยถือมีดก่อนนี้รอกันนะเฮ้ยเดี๋ยวดูกันเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะคุณฉัน ไม่
ขอโทษนะครับคุณเอ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเกือบเอ้ย เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ เป็นอะไรอ่ะ
ก็เสียงแปลกไปอ่ะ
เปล่าไม่ได้แปลกตรงไหนเลยอ่ะ
ไม่แปลกตรงไหนแล้วเมื่อกี้ตอนปนไม่ได้พูดแบบนี้อ่ะ
ก็เหมือนเดิม พูดแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วอะ
อ๋อเหรอ
เออ
พูดแบบนี้แต่ทีแรกเหรอ
อืม
โอ้
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นแบบแกนั่นล่ะ
คุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิงไปอยู่ข้างหลังผมนานหรือยัง
คือว่าฉันมาอยู่ข้างหลังคุณก็น่าจะได้สักสองชั่วโมงแล้วแหละค่ะ
อุ้ยจริงเหรอครับ
พอดีว่าฉันกลัวฉันวิ่งหนีพวกโจรมานะคะไอ้โจรนั่นน่ะกางเกงสีทองอะค่ะแต่มันเขาเขาไล่ฉันมาแล้วฉันกลัวมากเลยถ้าไม่ได้คุณมาช่วยว่าต้องแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
คุณกลัวมากเลยเหรอครับ
ค่ะ
คุณอย่าไปกลัวเลย โจรโจรที่ที่ปล้นคุณนะนะ
ค่ะนั่นน่ะน่ากลัว
โอ้ยอย่าไปกลัว ปัญญาอ่อนสติไม่ค่อยดีครับคุณ
จริงเหรอคะคุณ
ผมนี่จัดการอยู่หมัดเลยเห็นไหมทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห
อยากจะเป็นโจรแต่ว่ามันไม่มีปัญญามันเป็นโจรเก๊ครับ
โจรเก๊เนี่ยเหรอคะ
โจรฝึกหัดนะครับ
ถึงว่าสิ
ปล่อยปล่อยไปนะครับคุณ
ค่ะ
ถือว่าเป็นลูกหมูลูกหมาผ่านไปผ่านมาก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คนเลยแล้วเนี่ย
ผมมีชื่อว่าวายุนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวเลยผมจะดูแลคุณเอง
ขอบคุณนะคะ
ว่าแต่คุณ คุณมีชื่อว่า
นารีค่ะฟังฉันดีๆนะคะฉันมีชื่อว่านางสาวนารีนะคะนามสกุลฉันมีชื่อว่าศรีสุขค่ะอ๋ออีกอย่างหนึงนะคะถ้าคุณเนี่ยอยู่ในชีมาหาฉันเนี่ยนะทำกับข้าวเก่งที่หนึ่งเลยค่ะคุณงานบ้านงานเนี่ยฉันเนี้ยทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าคุณเนี่ยต้องต้องติดต่อฉันนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
อะไรเหรอครับอานาลีเหรอครับนาลีนาลี นาลีสี
ศูนย์ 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 ศูนย์ค่ะอีกช่องทางหนึ่งค่ะอินสตาแกรมค่ะคุณอินสตาแกรมหรือ
ครับ
Facebook นะคะมีชื่อว่านารี N ตัวใหญ่ underscore จุดจุดจุดถ้าคุณ follow มาแล้วดิฉันจะตาม follow คุณกลับเองค่ะ
ฟังไม่ทันเลย แต่ว่าผมจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณนาลีศรีสุขได้
ค่ะ
อ่าศูนย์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 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะไม่จำแม่นนะเนี่ย
ถ้าจะติดต่อเขานะโทรไปที่ศูนย์ เอารถซ่อม
คุณนาลีครับ
ว่าไงคะ
เอ่อคุณจำชื่อผมได้ใช่ไหมผมชื่อวายุนะครับ
ค่ะคุณวายุ
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกให้คุณรู้ก่อนเลยว่าผมวายุน่ะเป็นคนเป็นคนตรงนะครับ
ค่ะก็ดีแล้ว
เออตรงนี้ยังว่างรอคนข้างๆมาเติมเต็มนะครับ
บ้า เขินค่ะ
แล้วคุณชื่ออะไรนะครับนาลีใช่ไหมครับ
ชื่อนารีค่ะ
โอ้โหเรียกยากจังเลยอ่ะ
เอ้า
ไม่เรียกนาลีแล้ว
เรียกอะไรลุง
เรียกที่รักแทนได้เปล่า
ค่ะ
เหมือนกูไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยเนาะ
เขินค่ะ
คุณนาลีโสดไหมครับ
ขอโทษที ฉันโสดค่ะโสดมากด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เออผมก็โสดเหมือนกันเลยครับ
อุ้ยดีเลยค่ะ
อุ้ยระวังคุณ
ก็จะอะไรคะ
ระวังครับเดี๋ยวตกหลุมนะ
หลุมอะไรอะไม่มี
ก็ตกหลุมรักไง
บ้า
ถ้างั้นผมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันเลยดีไหมครับ
อุ้ย คุณ คุณพูดอะไรนะ
ก็เป็นแฟนกันเลยดีไหมครับคุณนาลี
เป็นแฟนงั้นเหรอ คุณทำแบบนี้กับคนอื่นบ่อยใช่ไหมอ๋อใช่สิพอเจอสาวสวยที่หน่อยเนี่ย
เปล่านะครับ เอาสวยที่หน่อย เอาสวยเข้าหน่อย
พอเจอสาวสวยเขาหน่อย
ที่หน่อย
คุณก็ขอเขาเป็นแฟนงั้นเหรอคะ คุณทำแบบนี้เนี่ย
ขอโทษครับ
มันจะดีนะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ค่ะ
เกิดขึ้นไวมากเลย เจอกันเมื่อกี้เนี่ยตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันแล้วค่ะ
ยินดีได้รู้จักนะครับ
เห็นเราเป็นอากาศระวังจะขาดเราไม่ได้นะ
บ้านอยู่ไกลหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่อยุธยาค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ดีจังเลยเป็นคนบ้านเดียวกันเลยอ่ะ
อุ้ย
จะได้มาอยู่หลังเดียวกันไง
ไม่เป็นไร เนื้อย่างนะคะ
<laughs> เนื้อคู่ อ๋อ คุณนี่ตลกตลอดเลยอะตลกอ่ะ